เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเห็นข่าวดราม่าไหมคะที่ทนายเดชาโพสต์ว่านักร้องหนุ่มยื่นฟ้องภรรยาเมียหลวงซึ่งยักยอกเงินไปถึงหกสิบล้านบาทเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่านักร้องคือใครถ้าอยากรู้ตามโบมาเลยค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับโบอีกครั้งนะคะในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะวันนี้นะคะโบก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่านะคะบนโลกโซเชียลที่ร้อนฉ่ำๆเลยนะคะเพราะว่าทนายเดชานะคะได้มีการไลฟ์สดค่ะแล้วก็บอกว่านักร้องหนุ่มชื่อดังและภรรยาเนี่ยที่เคยออกรายการชื่อดังช่องหนึ่งเนี่ยนะคะได้มีการยักยอกเงินถึงสี่ร้อยห้าสิบสองครั้งรวมประมาณหกสิบล้านบาทค่ะไปจากบัญชีของบริษัทค่ะโหซึ่งโบฟังแล้วโบก็คิดว่าใครอะซึ่งพอทนายเดชาโพสต์แบบนี้นะคะก็มีโซเชียลนะคะเม้นกันฉ่ำเลยก็ทายว่าคนนั้นคนนี้แล้วก็มาทายว่าเป็นคุณหนุ่มกะลาและคุณจูนเพ็ญชุลีค่ะซึ่งทุกคนก็สงสัยกันนะคะว่าใช่หรือเปล่าแต่ไม่ต้องสงสัยกันแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะมันได้มีการเผยแพร่ภาพออกมาแล้วนะคะว่าคนที่ทนายเดชาพูดถึงก็คือเป็นคุณหนุ่มกะลาค่ะมีภาพว่าคุณหนุ่มกะลาเนี่ยได้ไปยื่นเอกสารให้ทนายเดชาค่ะเพื่อยื่นฟ้องภรรยาคุณจูนเพ็ญชุลีเนื่องจากมีการยักยอกเงินออกไปถึงสี่ร้อยห้าสิบสองครั้งรวมเงินแล้วประมาณหกสิบกว่าล้านบาทค่ะซึ่งทนายเดชานะคะก็บอกว่าเรื่องยักยอกเงินก็คือส่วนของยักยอกเงินส่วนเรื่องเมียน้อยเนี่ยก็คือคนที่เป็นเมียน้อยนะผิดอยู่แล้วก็คือทนายเดชาพยายามจะบอกโซเชียลว่าอย่าเอามาตีกันนะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องเมียหลวงเมียน้อยนะอันนี้มันเป็นเรื่องยักยอกทรัพย์ค่ะซึ่งพอทนายเดชาโพสต์เสร็จนะคะทางฝั่งของคุณจูนค่ะทนายพัฒน์ที่ดูแลเคสคดีของคุณจูนอยู่ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก กลับค่ะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันโดยมีการโพสต์ว่าสงสารเมียหลวงเพราะว่าทนายพัฒน์เคยถามเมียหลวงแล้วหลายครั้งแล้วว่าจะหย่าไหมจะฟ้องหย่าไหมจะทนไหวไหมจะไหวไหมแต่ว่าเมียหลวงก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องหย่ามาตลอดเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยยังสงสารลูกอยู่ยังรักษาสถานภาพครอบครัวอยู่เลยยังไม่อยากหย่าสิ่งที่ทนายพัฒน์หมายถึงก็น่าจะหมายถึงคุณจูนค่ะซึ่งเป็นภรรยาหลวงทนายพัฒน์โพสต์ไม่นานนะคะคุณจูนก็ได้มีการโพสต์ของคุณจูนค่ะโพสต์ส่วนตัวของคุณจูนโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวค่ะพร้อมมากทุกเรื่องค่ะลุยงานตุ๊กตาโชว์เพื่อนต้องมางานนี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะก็ต้องรอฟังรอติดตามนะคะข่าวของคุณหนุ่มกะลากับคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะว่าจะออกมาจบกันด้วยดีจะเคลียร์กันได้ด้วยดีหรือเปล่าคำกล่าวหาอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณจูนนะคะดูมั่นใจว่ามีหลักฐานที่จะมางานสู้กับคุณหนุ่มกะลาเหมือนกันส่วนทางคุณหนุ่มกะลาก็มั่นใจแล้วก็มีหลักฐานงัดคุณจูนเหมือนกันค่ะแต่กระแสโซเชียลเนี่ยถล่มคุณหนุ่มกะลามากเลยโดยถล่มว่าคุณหนุ่มกะลาทิ้งเมียหลวงทิ้งลูกไปหาเมียน้อยแล้วยังมาแจ้งความเมียหลวงอีกไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ทำไมถึงไม่สงสารลูกมากทางโซเชียลนะคะก็ถล่มคุณหนุ่มยับเลยค่ะถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆนะคะก็ต้องรอฟังรอติดตามค่ะโบเชื่อว่าเร็วๆนี้นะคะทั้งคุณหนุ่มกะลาทั้งคุณจูนเพ็ญชุลีเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงกับสังคมแน่เลยว่าเรื่องที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าเรื่องอะไรยังไงนะคะค่ะถ้ายังไงนะคะวันนี้โบก็ขอเมาท์มอยเรื่องราววงการบันเทิงเพียงเท่านี้ค่ะหากเพื่อนๆนะคะสนใจอยากฟังอยากติดตามสามารถกดติดตามได้ที่ TV5HD ONLINE นะคะวันนี้โบไปก่อนค่ะบ๊ายบาย